สวัสดีครับ ผมชื่อพลเอก ผม SIRAPAT สิงห์สวัสดิ์ วันนี้เรามาดู Among Us EP พิเศษ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
Once upon a time, in the middle of nowhere.
เฮ้ยเจ้าหนู ฉันต้องการจะคุยด้วยหน่อย
เฮ้ยเจ้าหนูตรงนี้มีของเล่นนะ
เฮ้ยหนูเข้ามานี่เซ
ครับผม
จะพาไปดูของเด็ด
อะไรเหรอครับ
แค่เดินไป ที่โขดหินที่ตรงนั้นไปกับฉัน มันเป็นเหมือนดังฝัน ให้หนูก้มลงแล้วถอดกางเกงออกซะแล้วฉันจะพาเธอไปสวรรค์ ฉันจะพาเธอไปสวรรค์